งานสูงที่จะใช้ในการลำเลียงแบบวิธี active transport ต่อไปแบบไม่ทะลุผ่านเซลล์คือแบบสร้าง vesicle แบบสร้าง vesicle เนี่ยแบ่งเป็น 2 แบบตามทิศทางการลำเลียง อันนี้ไม่สนใจความแตกต่างของความเข้มข้นนะ ดูทิศอย่างเดียวว่าเอาเข้าหรือเอาออก ถ้าเอาเข้าเซลล์คือ endocytosis ถ้าเอาออกคือ exocytosis เพราะฉะนั้นรูปที่ง่ายที่สุดคือรูปเอาออก เอาออกจากเซลล์แบบฟอร์มถุงแล้วออกไป ยังไงก็ต้องตอบ exocytosis ซึ่งในข้อสอบที่ผ่านมาครูก็แอบใส่ไว้ว่าสร้างสารนี้ส่งออกนอกเซลล์ ยังไงก็เกี่ยวข้องกับเยื่อหุ้มเซลล์อยู่แล้ว แต่ว่ามันจะผิดตรงที่หนูจำไม่ได้ว่าฮอร์โมนนั้นเป็นฮอร์โมนโปรตีนก็คืออินซูลิน เพราะฉะนั้นพอเป็นฮอร์โมนโปรตีนคืออินซูลิน RER เป็นคนสร้าง แต่คนที่ไม่เกี่ยวคือ SER แต่ถ้าเป็นข้อที่เป็นฮอร์โมนเอสโตรเจน มันคือฮอร์โมนสเตียรอยด์พอเป็นฮอร์โมนสเตียรอยด์คนที่สร้างคือ SER แปลว่าคนที่ไม่เกี่ยวคือ RER นั่นคือครูตั้งใจเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าหนูผ่านบทที่2คือสารชีวโมเลกุลมาแล้วอะที่มันเป็นเคมีอะเคมีในชีวะบทที่2อะ you จะต้องจำสิ่งนั้นมาแล้ว แต่ครูคิดว่าครูเอามาใส่ในจุดที่หนูนำไปใช้ก็คือบทนี้ได้เลย ก็เลยแอบใส่ไป เพราะแอบคิดคะแนนให้ Endocytosis มี phagocytosis pinocytosis แล้วก็ protein mediated endocytosis หรือเรียกตามหนังสือเรียนคือ receptor mediated endocytosis Phagocytosis เป็นการเขมือบ คือสารมีขนาดใหญ่ กินสารที่มีระดับขนาดอาจจะใหญ่เป็นระดับเซลล์ เช่นอะมีบากินพารามิเซียม หรือว่าอาจจะกินสารอินทรีย์ที่เป็นก้อนใหญ่ๆ ก็ได้ค่ะ แต่ถ้า pinocytosis จะเป็นเรื่องของ cell drinking ก็คือการดื่มเข้ามาในรูปของสารละลาย แปลว่าสารนั้นต้องละลายน้ำได้ใช่ไหมคะ ถึงจะมีการเว้าของเยื่อหุ้มเซลล์เข้ามาเป็น pinocytosis ได้ อย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับคอลลอยด์หรือสารละลาย แต่ไม่น่าจะเป็นแขวนลอย ถ้าเป็นแขวนลอยน่าจะต้องใช้วิธี phago ต่อไป 3 protein mediate รูป คือข้อ3เนี่ยเป็นข้อที่ครูคิดว่ามันน่าจะออกข้อสอบมากที่สุด ถ้าดูตามตัวชี้วัดนะคะลูก เอาจริง ครูก็เลยค่อนข้างจะหารูปข้อ 3 ให้หนูดู ทั้งหมดนั้นลืมไปว่าเขียนให้ดูอันนี้ phago คือเขมือบ แล้วก็ pino คือ cell drinking อ๋อ ลืมเน้นว่าถ้าเป็น simple diffusion กับ osmosis เนี่ย จะผ่านตรงช่อง phospholipid แต่ถ้าเป็น facilitate ผ่าน protein channel ซึ่งรูปจะเหมือนกับ active transport ต่างกันที่ active transport จะต้องมี ATP เพราะฉะนั้นสารใดที่ผ่านเข้าเซลล์โดยวิธีการแพร่แบบ facilitate ได้ สารนั้นก็จะผ่านเข้าเซลล์หรือออกจากเซลล์ด้วยวิธี active transport ได้เช่นเดียวกัน แปลว่ามันน่าจะจำนะว่ามีอะไรบ้างที่ผ่านตรง protein channel การเลียงสารผ่านเซลล์แบบแรกก็คือเอาเซตนี้ให้ได้ก่อน Simple diffusion เป็นสารโมเลกุลเล็ก เช่นพวกแก๊ส ออกซิเจนคาร์บอนไดออกไซด์ แอมโมเนีย แพร่ผ่านตรงช่องฟอสโฟลิปิดที่เป็นช่องเล็กๆนะคะ ข้อที่ 2 ยังคงเป็นสารโมเลกุลเล็กละลายในลิพิดได้ดี ก็คือพวกวิตามินที่ละลายในไขมัน ข้อที่ 3 เนี่ยหนูจำโครงสร้างไม่ได้ถ้าเป็นม.4 เพราะหนูไม่รู้ว่ามันเล็กหรือมันใหญ่ กลีเซอรอลเป็นสารที่มีคาร์บอนแค่ 3 ตัวค่ะนี่คือเล็ก กรดไขมันมีคาร์บอน 10 กว่าตัวก็จริง แต่ยังเล็กกว่าฟอสโฟลิพิด ส่วนสเตียรอยด์นั้น โครงสร้างที่เป็นคอเลสเตอรอลหรือฮอร์โมนเพศเนี่ยสามารถผ่านตรงฟอสโฟลิพิดได้ง่ายเลยนะคะ เพราะว่ามีโครงสร้างเป็นวง เป็นวง เป็นหกเหลี่ยม เป็นห้าเหลี่ยมที่เกาะกลุ่มกัน เพราะฉะนั้นมันสั้นกว่าฟอสโฟลิพิด นี่คือสารที่ละลายในไขมันได้ดี มีข้อหนึ่งข้อเดียวค่ะที่ละลายในไขมันได้ไม่ดี แต่มันเล็กพอที่จะผ่านตรงช่องเล็กๆของฟอสโฟลิพิดได้ สารประเภทพวกนี้จริงๆมันต้องจำตั้งแต่บทที่ 2 นะคะ แต่ครูมาให้จำตรงนี้เลย Passive transport จะเกี่ยวข้องกับการ osmosis แบบที่ข้อสอบจะสามารถลงรายละเอียดเรื่องของการรักษาสมดุลของเซลล์ Isotonic solution osmosis ของน้ำเข้าและออกเท่ากัน เซลล์จึงอยู่ในรูปร่างเท่าเดิม เซลล์ต้องแช่อยู่ในสารละลายที่มีความเข้มข้นเท่ากับเซลล์ ถ้าเป็นโซเดียมคลอไรด์คือ 0.85% ถ้าเป็นน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นกลูโคสหรือซูโครสนะคะ จะเป็น 5%เหมือนกัน เพราะว่าโซเดียมคลอไรด์เป็นสารประกอบไอออนิกแต่กลูโคสเป็นโคเวเลนต์ต่อไป ถ้าสมมุติแช่เซลล์ในสารละลายที่เจือจาง น้ำจะออสโมซิสเข้าเซลล์และเซลล์จะเต่ง ถ้าแช่เซลล์ในสารละลายเข้มข้น น้ำจะออสโมซิสออกจากเซลล์และเซลล์จะเหี่ยว ส่วนเรื่องชลศักย์นี่ม.4 ไม่ต้องนะคะ อันนี้ครูสรุปให้พี่ม.5 ม.6 น้ำออสโมซิสจากเจือจางไปเข้มข้นเสมอ นั่นคือสิ่งที่หนูต้องจำไว้ให้ดี เพราะเดี๋ยวมันจะมีภาษาที่มันยากขึ้น เช่น osmotic pressure หรือชลศักย์แต่เจือจางไปเข้มข้นเสมอ นั่นคือทิศทางการเคลื่อนที่ของน้ำ ต่อไป facilitated diffusion จะผ่านช่องโปรตีน ทีเนี้ยช่องโปรตีนมันมี 2 แบบ แต่เรามักจะเรียกเหมือนเป็นแบบเดียวว่าเป็นโปรตีน channel จริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งมันเรียกว่าเป็น carrier protein โปรตีน channel เนี่ยเวลาผ่านเนี่ยช่องโปรตีนรูปร่างเดิม รูปร่างจำเพาะกับสารที่จะเข้ามา แต่ว่าโปรตีนที่เป็นประตูไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง ส่วนถ้าเป็น carrier protein เนี่ยคำว่า carry คือมันลักษณะของการประคองแบบว่า ให้มันพอดีอ่ะดูแลเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น carrier protein เนี่ย ตอนแรกเนี่ย ฝั่งนี้ค่ะมันจะอ้า ฝั่งนี้ประตูจะเปิด แต่พอสารวงกลมเข้ามาแล้วฝั่งนี้จะปิด แล้วกลายเป็นฝั่งด้านในเปิด ทันไหม ก็คือมันค่อยๆประคองปิดเปิดจนแน่ใจว่าไอ้นี่เข้ามาอย่างดี นั่นคือความว่า carrier protein สารที่หนูควรจะจำว่าจะลำเลียงผ่านช่องโปรตีนพวกนี้ได้คือกลูโคสกรดอะมิโนสำหรับม.4 ครูยังไม่เน้นจำสูตรโครงสร้างเคมี แต่กลูโคสกรดอะมิโน หนูจะต้องรู้ว่ามันไม่เล็กพอที่จะผ่านฟอสโฟลิพิด และมันละลายน้ำได้ดี เพราะฉะนั้นมันต้องผ่านตรงช่องโปรตีน ไอออนหนูรู้แล้วว่าละลายน้ำได้ดี การที่มันมีแค่เป็นอะตอมเดี่ยวเนี้ยหนูจะรู้สึกว่ามันเล็ก มันควรจะผ่านตรงฟอสโฟลิพิดคำตอบคือไม่ใช่ เพราะมันมีประจุ ฟอสโฟลิพิดไม่เอาอันที่มีประจุ ก็เลยต้องผ่านช่องโปรตีน แล้วก็จำไว้ว่าทุกครั้งที่ผ่านช่องโปรตีนมันจะเร็ว และมีความจำเพาะเจาะจงกับชนิดของสาร ช่องใครช่องมัน ช่องโพแทสเซียมก็เป็นช่องโพแทสเซียม ช่องคลอไรด์ก็เป็นช่องคลอไรด์ โซเดียมกับโพแทสเซียมไอออนบวกหนึ่งเหมือนกันยังใช้ช่องเดียวกันไม่ได้นะคะ คอนเซปต์นี้ต้องคงไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาหนูเรียนโซเดียมโพแทสเซียมปั๊มหนูจะงงว่าทำไมไม่เข้าไม่ออกให้มันพร้อมกันไปเลยเฮ้ยมันไม่ได้ โอเคจำนะคะกลูโคสกรดอะมิโนและไอออนนะ ถ้าหนูจำอันที่ facilitate ได้แปลว่าหนูจำ active transport ได้ เพราะมันต่างกันแค่ทิศทาง เข้าใจใช่ไหม สารที่ผ่านตรงช่องโปรตีนแบบ facilitate คือสารชนิดเดียวกันกับที่ผ่านแบบวิธี active transport แต่ว่าอันเนี้ยสารเคลื่อนที่จากน้อยไปมาก และอาศัยพลังงานจากเซลล์เท่านั้นเอง ตอนนี้ครูยกตัวอย่างเป็นสิ่งที่หนูควรจะฝังไว้ก่อนว่ามันเป็นวิธี active transport คือ 1 โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มที่เซลล์ประสาท 2 การดูดกลับกลูโคสกรดอะมิโนที่ท่อหน่วยไต แล้วก็การดูดซึมกลูโคสกรดอะมิโนที่ลำไส้ ซึ่งเนื้อเยื่อที่ลำไส้ตรงนั้นมันจะเป็น villus villi แต่มันก็จะมีขนเล็กๆที่เรียกว่าเป็น microvilli จริงๆแล้วมันต้องเขียนว่า microvilli นะแต่ครูไม่อยากให้มันแบบยุ่งยาก หนูสังเกตว่ากลูโคสกรดอะมิโนกลูโคสกรดอะมิโน แล้วก็โซเดียมโพแทสเซียมปั๊มจริงๆคือแร่ธาตุคือประจุคือไอออน เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันเหมือนข้อ 4 มันก็คือการดูดซึมแร่ธาตุของอะไร ของผลรากพืช เนี่ยมันมีแค่กลูโคสกรดอะมิโนกับแร่ธาตุ มีสารแค่3ชนิด แต่ว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดมันมีจุดประสงค์ในการทำแบบนั้นต่างกัน อย่างในสัตว์ทะเลกินเกลือเข้าไปเยอะคือการต้องการกำจัดเกลือออกจากตัว ส่วนสาหร่ายทะเลมันต้องอยู่ในสารละลายเข้มข้น ถ้ามันไม่สะสมเกลือในเซลล์ของมัน มันจะสูญเสียน้ำออกจากเซลล์ ทันไหม มันก็เลยต้องรักษาความเข้มข้นของเซลล์ให้เท่ากับน้ำทะเล น้ำทะเลจะได้เป็น isotonic ของมันไงคะ รูปร่างเซลล์จะได้เหมือนกัน เหมือนเดิม ต่อไป endocytosis phago กับ pino เนี่ยให้ดูรูปให้ออก ว่าถ้าสารที่เราเข้ามาใหญ่ๆ แล้วต้องฟอร์มเป็นถุงนี่คือ phagocytosis แล้วก็ครูลืมเน้นกับหนูว่าถุงที่ได้มันก็คือ food vacuole นั่นเอง แล้วเดี๋ยวจะถูกย่อยด้วยเอนไซม์ที่อยู่ในถุงไลโซโซม เพราะฉะนั้นมันมีเซลล์ที่ควรจะทราบว่าเกิด phagocytosis ได้คือเซลล์อะมีบาที่กินพารามิเซียมและพารามิเซียมที่กินอย่างอื่น 2 เซลล์เม็ดเลือดขาวชนิด phagocyte คือจับเชื้อโรคกิน มันคือ neutrophil กับ macrophage นี่ชื่อเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ 2.1 กับ 2.2 นะครูกงกง ต่อไป pinocytosis ครูไม่ได้ให้รูปนะคะ เพราะว่ารูปมันคือการเว้าแล้วก็ดูง่าย endocytosis ครูให้มาหลายรูปมากๆนะคะ แบบวิธี receptor mediate receptor mediate ก็คืออาศัยช่องโปรตีน อย่าสับสนกับ facilitate เพราะ facilitate เนี่ยมันทะลุผ่านไปเลยโดยไม่ต้องฟอร์มถุง แต่ receptor mediate มันต้องจับกับ receptor ที่เป็นโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ก่อนเดี๋ยวครูจะพูดเป็นสีนะคะ ว่ารูปนี้ที่หนูเห็นอ่ะสีเหลืองคือเยื่อหุ้มเซลล์ ส่วนสีเขียวที่เป็นง่าม คือตัว receptor ที่อยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ ซึ่งสีเขียวนี่คือโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ เป็นโปรตีน receptor ตัวโปรตีนตัวรับค่ะภาษาไทย ส่วนสารที่มีโครงสร้างเป็นรูปดาวเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมจะเข้าเซลล์ไหมครูไม่รู้ แต่รูปสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินเนี่ยไม่สามารถจับกับง่ามสีเขียวได้ เพราะง่ามสีเขียวไม่ใช่ receptor ของสารสีน้ำเงิน แต่ง่ามสีเขียวเป็น receptor ของสารรูปดาว นี่คือเน้นว่ามีความจำเพาะเจาะจง ทุกครั้งที่เป็นการทำงานของโปรตีน ต้องมีความจำเพาะเจาะจง สารรูปดาวจับกับโปรตีนที่เป็นง่ามสีเขียว แล้วต้องฟอร์มเป็นถุงก่อน ถึงจะนำเข้าเซลล์ได้ ข้อที่1เนี่ยครูให้ม.4 จำว่าเป็นฮอร์โมนบางชนิดที่ไม่สามารถทะลุเข้าเซลล์ได้ ฮอร์โมนที่ทะลุเข้าเซลล์ได้เลยคือฮอร์โมนสเตียรอยด์ ฮอร์โมนที่ทะลุเข้าเซลล์ไม่ได้คือฮอร์โมนโปรตีน แต่ถ้ามันจะเข้ามันต้องเข้าด้วยวิธีนี้ แต่ปกติอินซูลินน่ะมันไม่ต้องเข้าเซลล์นะ แต่ว่าเออช่างมันเอาไว้ก่อน ค่อยไปเรียนเรื่องฮอร์โมนแล้วค่อยว่ากัน ต่อไป LDL กับ HDL ครูขอให้รู้จักไว้เลย เพราะมันคือสิ่งที่อยู่ในสายการแพทย์แน่ๆ LDL กับ HDL เราเรียกมันว่าไลโพโปรตีน นี่คือการลำเลียงลิพิดภายในเลือด ไขมันอยู่กับเลือดไม่ได้ เพราะเลือดคือน้ำ แต่มันต้องลำเลียงในเลือดให้ได้ มันจึงเอาไขมันไปแพ็ครวมกับโปรตีน ถ้ามีไขมันมากโปรตีนน้อยมันคือ LDL low density เพราะไขมันมาก แต่ถ้าเป็นก้อนที่โปรตีนมาก ไขมันน้อยนั่นคือก้อนไขมันดีเพราะมีไขมันน้อย เราจะเรียกมันว่า high density คือความหนาแน่นสูง แต่ทั้ง LDL และ HDL มันเป็นไลโปโปรตีน มันมีโปรตีนอยู่ที่ตัวมัน โปรตีนนั้นจะจับกับโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ได้และเอาเข้าเซลล์ด้วยวิธีนี้ ครูเน้นกับหนูอีกครั้งนะคะ คอเลสเตอรอลคำเดียว ใช้วิธี passive transport เข้าเซลล์ คือ simple diffusion ไม่ต้องฟอร์มถุง คอเลสเตอรอลคำเดียวใช้ simple diffusion เป็น passive transport ไม่ต้องฟอร์มถุง แต่ถ้าพูดว่า lipoprotein เมื่อไหร่ พูดว่า LDL HDL เมื่อไหร่ มันคือคอเลสเตอรอลที่รวมกับโปรตีนแล้ว พอมันมีโปรตีนแล้วมันใหญ่แล้ว มันต้องจับกับโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์มันถึงจะเข้าเซลล์ได้ ครูดูเวลาโทษค่ะ อ้าวครูใส่ไลโปโปรตีนมาครูลืม เนี่ยค่ะ ก้อน HDL มีสีน้ำเงินเยอะ ก้อน LDL คือมีสีเหลืองเยอะครูให้สีเหลืองแทนไขมันนะคะ สีน้ำเงินคือแทนโปรตีน ถ้าจะลำเลียงคอเลสเตอรอลในเลือดต้องลำเลียงในรูปนี้ลูก พอมันมีโปรตีนอยู่ มันจึงต้องจับกับโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ก่อน แล้วฟอร์มถุงเข้าเซลล์ นี่คือภาวะปกติที่เกิดขึ้นทุกวันในร่างกายเรา เพราะฉะนั้นโปรตีน receptor เนี่ยทำงานทุกวันทั้งวัน ไม่รู้ไม่ได้ การลำเลียงคอเลสเตอรอลในเลือดจะลำเลียงในรูปนี้ ไม่ได้ลำเลียงในรูปคอเลสเตอรอล pure ๆครูกลัวหนูจำไม่ได้เลยเขียนให้ว่าคอเลสเตอรอลคือไขมัน จริงๆคือลิพิด อันนี้รูปที่ครูแปะไว้นานแล้ว แต่ว่าครูยังไม่ได้สอนหนูดูว่ามันดูยังไง นี่เป็นข้อสอบของพี่ปีที่ผ่านมาเข้ามหาลัยนะคะ ข้อสอบวิชาสามัญโคโรนาไวรัสเวลาเข้าเซลล์ เวลาดูรูปในเชิงการแพทย์หนูดูตัวเลขนะ รูปมันอยู่ยุ่งยิ่งก็จริง แต่เขาเขียน step ไปให้ step ที่1คือรูปนี้ นี่คือไวรัส viral particle คือตัวไวรัส ซึ่งมันไม่ใช่เซลล์ ไวรัสจะมีสารพันธุกรรมที่ถูกห่อหุ้มด้วยโปรตีน แต่จริงๆแล้วตัวโคโรนาไวรัสเนี่ย ตัวที่ห่อหุ้ม มันจะมีความคล้ายเยื่อหุ้มเซลล์ ก็คือมีลิพิดและก็มีโปรตีนหนามอยู่ เพราะฉะนั้นพอมันมีโปรตีนหนามอยู่ ความซวยของเราคือโปรตีนหนามของไวรัสมันดันไปจับกับโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์เราได้ เซลล์เราดันมีง่ามแบบที่รับหนามของโคโรนาไวรัสได้ ถ้าเซลล์เรามีโปรตีนที่ไม่รู้จักกับหนามนี้เราไม่ติดเชื้อนะคะลูก โปรตีนนี้ถามว่าร่างกายสร้างมาทำไมรอรับโควิดเหรอคำตอบคือไม่ใช่ โปรตีนหมามันเห่า คืออย่างนี้วันนี้อากาศดีครูไม่อยากเปิดแอร์แต่การที่หมาเห่ามันจะทำให้ครูต้องปิดหน้าต่างแล้วเปิดแอร์ซึ่งมันเปลืองไฟไปนอนไปลูก หมามันก็คงอารมณ์ดีอยากออกมาเห่า โอเค ยังไม่เลิก โคโรนาไวรัสเนี่ยค่ะ ที่มันเข้าเซลล์ได้เพราะเซลล์ของเราดันมีง่ามที่รับหนามได้ ทีนี้เมื่อกี้ที่ครูเล่าค้างไว้ว่าง่ามนี้มันมาจากไหน ง่ามนี้มันเป็นโปรตีนปกติที่มันมีอยู่แล้ว มันเป็นง่ามที่รอรับฮอร์โมน แต่หนูไม่ต้องรู้จักชื่อฮอร์โมนนั้นก็ได้นะ เป็นฮอร์โมนที่ออกฤทธิ์ทั่วร่างกาย ง่ามนี้จึงมีอยู่ที่เซลล์เกือบทุกเซลล์ในร่างกาย สรุปโควิดจึงเข้าเซลล์ได้หลายแบบ เซลล์นู่นก็เข้าได้ เซลล์นี้ก็เข้าได้ เพราะเซลล์เราดันมีโปรตีนแบบนี้รออยู่ นี่คือ receptor mediate เพราะมันจะฟอร์มถุงแล้วเข้าเซลล์ ภาษาทางการแพทย์จะเรียกถุงที่มีไวรัสหุ้มอยู่เนี้ยว่า endosome เขาไม่เรียกไลโซโซม เพราะไลโซโซมต้องเป็นถุงที่สร้างจากกอจิและส่งออกนอกหรือย่อยภายใน คือไลโซโซมต้องสร้างจากกอจิ แต่ endosome มันไม่ได้สร้างจากกอจิ มันถูกสร้างจากเยื่อหุ้มเซลล์ เพราะมันคือถุงที่เคยเป็นเยื่อหุ้มเซลล์มาก่อน อันนี้เป็นคำศัพท์ที่หนูอาจจะไม่รู้ แต่ครูแค่บอกว่ามันคล้ายกัน แต่แล้วไวรัสก็ปล่อยสารพันธุกรรมมา แล้วมันก็หลอกให้ร่างกายเราสร้างโปรตีนแบบที่มันจะใช้ แล้วมันก็ประกอบร่าง ไม่ใช่เป็นไวรัสแค่ตัวเดียวนะ เป็นไวรัสมากกว่าหนึ่ง ออกนอกเซลล์เราแล้วเซลล์เราก็ตาย และทำให้เราถึงแก่ชีวิต เพราะมัน infect ได้หลายเซลล์ เพราะเซลล์ของเรามีโปรตีนแบบนี้อยู่ที่เยื่อหุ้มเซลล์ นี่คือ receptor mediated protein mediated endocytosis นี่คือการติดเชื้อ ทีนี้ครูตั้งคำถามไว้ให้เราอะครูว่าอันนี้น่าสนใจ ถ้าเขาจะถามหนู mRNA วัคซีนมันเข้าเซลล์เราได้ยังไง หนูก็บอกว่าทำไมเข้าไม่ได้ <laughs> หนูก็จะงงว่าทำไมมันจะเข้าไม่ได้ล่ะ มันต้องเข้าได้ไง แต่เราต้องคิดว่ามันเข้ายังไง mRNA นี่เล็กหรือใหญ่ ในความคิดเราไหนลองกดใหม่สิ เราคิดว่า mRNA นี่เล็กหรือใหญ่ เราอาจจะอธิบายว่ามันเล็กใหญ่ยังไง เร็วลูกหลับไปกี่คนแล้ว mRNA ถูกสร้างมาจากนิวเคลียส ผ่านรูของเยื่อหุ้มนิวเคลียส ออกมาอยู่ที่ไซโทโซม mRNA เนี่ยไม่ได้ใหญ่กว่าไรโบโซมเท่าไหร่เลย พอๆกับไรโบโซมอะแต่แค่เป็นสายยาว ไรโบโซมเป็นกลุ่มก้อน เพราะฉะนั้น mRNA เล็กมาก หนูก็จะมองว่าถ้าเล็กมากมันก็ควรจะผ่านเข้าเยื่อหุ้มเซลล์ง่ายๆใช่ไหม ปัญหาคือถ้าเราฉีด mRNA แบบไม่มีอะไรหุ้ม mRNA จะถูกทำลายตั้งแต่อยู่ในเลือด จะไม่ถูกลำเลียงไปทั่วร่างกาย เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการผลิตยาจะต้องสร้างบางสิ่งบางอย่างมาห่อหุ้ม mRNA ไว้ บางสิ่งบางอย่างที่ห่อหุ้ม mRNA ไว้อะต้องมีความสามารถในการผ่านเข้าเยื่อหุ้มเซลล์เราให้ได้ด้วย อันนี้คุณเล่าให้ฟังว่าในแง่ของบริษัทยาต้องคิดอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีตัวเลือกไอ้สี่อันนี้นะคะ ตัวเลือกนี้คือจะเลือกว่าเอาอะไรมาหุ้ม mRNA ดีนะ นี่คือทั้งความ creative และความรู้ที่มันจะต้องมาใช้คู่กัน มันคือ innovation หนูเข้าใจไหม มันคือนวัตกรรม เพราะมันไม่เคยมีมาก่อน เอาอะไรดีนะ แบบแรกคือเอาเป็น lipid nanoparticle ไหม ก็คือเป็นอนุภาคที่เป็นเยื่อหุ้มไขมัน ขนาดนาโน ทำไมต้องนาโนด้วย เอามันจะได้เล็กพอ เพราะเซลล์เป็นไมโคร นาโนคือ10กำลังลบ9เซลล์ไมโครคือ10กำลังลบ6จริงๆ อันเนี้ยมันจะดูดีมากเพราะอะไร เพราะว่าถ้ามันเป็นลิพิดมันจะผ่านเข้าเยื่อหุ้มเซลล์ได้ง่าย แล้วก็ทั้งสองอันนะคะ ทั้งโมเดอร์นาทั้งไฟเซอร์ใช้ lipid nanoparticle แต่ตอนที่เขาคิดในช่วงแรกๆ เขาคิดว่าเออจะใช้ลิพิดดีหรือเปล่า หรือจะใช้เป็นโพลิเมอร์ดี โพลิเมอร์เนี่ยมันจะเป็นสารที่ใหญ่ขึ้น คือใหญ่กว่าลิพิด แต่ว่าโพลิเมอร์สามารถสร้างให้มีคุณสมบัติที่หลากหลายกว่าลิพิดได้ มันก็เลยเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ หรือจะเอา nanoparticle เป็นโปรตีนดีนะ นี่คือบริษัทยาคิด ถ้าเอาเป็นโปรตีนข้อดีคืออะไร มันจะมีความจำเพาะเจาะจง เขาสามารถคิดต่อได้ว่าจะให้เข้าไปในเซลล์อะไรได้บ้าง ซึ่งจริงๆมันควรจะเข้าเซลล์เม็ดเลือดขาว เพราะเซลล์เม็ดเลือดขาวต้องรู้จักกับแอนติเจน ตัวเองจะได้สร้างแอนติบอดีได้ วัคซีนเป็นแอนติเจนนะคะ แต่ว่าข้อเสียของโปรตีนคืออะไร คือมันใหญ่ ใหญ่ไปเมื่อเทียบกับลิพิด มันมีทั้งข้อดีข้อเสียไง เอามาชั่งใจว่าจะเลือกอะไรดี แล้วก็ไม่รู้ละลิพิดโพลิเมอร์โปรตีนอาจจะมีอย่างอื่นอีกคิดเผื่อไว้ก่อน เพราะฉะนั้นในไลน์ของบริษัทยามันไม่ได้คิดแค่ว่า mRNA คืออะไรนะ กว่าจะได้รหัสพันธุกรรมของไวรัสมา แล้วคิดได้ว่า mRNA ควรจะเป็นรหัสพันธุกรรมแบบไหนอันนั้นเรื่องหนึ่งแผนกหนึ่งทำแต่อีแผนกที่หาอะไรหุ้ม mRNA ดีอ่ะก็เป็นอีกแผนกหนึ่งอีก เพราะฉะนั้นมันต้องการคนที่มีความรู้หลายด้าน ไม่ใช่แค่พันธุศาสตร์ด้านเดียว แต่ต้องมีความรู้เรื่องของสารเคมีแบบที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพันธุศาสตร์เลยก็ได้ แต่ให้เข้าใจการทำงานของเซลล์ สมมุติว่ามันเป็น lipid nanoparticle ที่ห่อหุ้มอยู่ แล้วก็มี mRNA อยู่ข้างใน เขาไม่บอกเราว่าเซลล์ uptake รับเข้าไปด้วยวิธีไหน แต่หนูเห็นรูปอะหนูจะกล้าตอบว่าเป็น receptor mediate ไหม ครูยังไม่กล้าตอบเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะถ้าเป็น lipid nanoparticle อะมันไม่รู้จะจับกับ receptor อย่างไร เพราะ lipid nanoparticle ที่ผิวอะไม่มีโปรตีน ไม่มีโปรตีนแล้วจะจับกับโปรตีนยังไง ไม่เหมือน LDL กับ HDL นะ LDL กับ HDL มันมีโปรตีน มันก็เลยสามารถจับกับโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ได้ พอครูดูรูปนี้ปั๊บ ในแง่ที่แบบกำลังสอนหนูอยู่ แล้วจะถามหนูว่าวิธีไหน phagocytosis เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ ไอ้นี่มันแค่ nanoparticle pinocytosis เหรอ เฮ้ยมันอยู่ในระดับสารละลาย แต่เราไม่ได้นึกภาพว่าเป็นเซลล์ drinking ถูกไหม ใจอยากตอบ receptor mediate มาก แต่ถ้าสิ่งที่ห่อหุ้มเป็นแค่ลิพิด มันไม่รู้จะจับกับโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ยังไงอ่ะ นี่แค่ตรงนี้ก็ยังนั่งงงนี่ยังวนไปไม่ถึงข้างในนะ ข้างในค่อยว่ากันตอนเรียนพันธุศาสตร์แล้วนะคะม.4 โอเค เอาตรงนี้ก่อน ครูก็เลยหารูปเพิ่ม พอเห็นรูปนี้ปั๊บ มันเขียนแค่ endocytosis เอา endocytosis ใครก็ตอบได้วะ แต่จะ phago หรือจะ pino หรือจะ receptor mediate พอเห็นรูปนี้หนูเห็นไอ้ง่ามนี้ไหมอันนี้ค่อยอยากตอบหน่อยว่าเป็น receptor mediate แปลว่าไอ้ particle ที่หุ้มเนี่ยจะเป็นลิพิดล้วนใช่ไหมคำตอบคือ เฮ้ยมันไม่น่าใช่ มันน่าจะต้องเสียบความเป็นโปรตีนไว้บ้าง เพื่อที่จะได้จับกับโปรตีนที่เป็นโปรตีนตัวรับที่เยื่อหุ้มเซลล์ได้ แล้วจะเกิดเป็น receptor mediate เข้าไปได้ ครูว่าโดยพื้นฐานเป็น lipid nanoparticle นะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีโปรตีนเสียบไว้บ้าง เพื่อให้จับกับโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ได้ แต่เขาอาจจะไม่เปิดเผยให้ทั้งโลกรู้ว่าโปรตีนนั้นคืออะไร เพราะมันคือเทคโนโลยีที่จะทำให้วัคซีนของเขามีความจำเพาะเจาะจงในการเข้าเซลล์มากกว่าของคนอื่น เข้าใจไหมนี่ก็เป็นตัวแทนของ receptor ที่เยื่อหุ้มเซลล์ เขาออกแบบตัวห่อหุ้ม mRNA ให้มันสามารถจับกับโปรตีนที่เยื่อหุ้มเซลล์ได้อย่างจำเพาะเจาะจง แต่ว่าเข้าได้ง่ายเพราะมีส่วนห่อหุ้มส่วนใหญ่เป็นลิพิด แล้วก็เนียงเข้าไป แล้วก็สร้างเป็นแอนติเจนและแอนติบอดีออกมา รูปนี้ดูยุ่งยิ่งหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วครูจะให้พี่ม.6 ดูรูปนี้ แต่มันดันเป็นวันศุกร์ที่พี่จะต้องเหนื่อยชีวิตม.6 เรียนระบบภูมิคุ้มกันมาแล้ว ซึ่งจริงๆครูต้องทวนระบบภูมิคุ้มกัน ว่ามันเกี่ยวข้องกับเซลล์เลือดขาวแบบไหนบ้างม.6 เห็นคำว่า CD8 กับ CD4 ไหม ทั้งคู่เป็น T cell เป็น T cell หนูมี T cell แบบไหนบ้างอะหนูมี helper T cell เป็น T cell ที่ช่วยให้เซลล์อื่นทำงานได้ ซึ่งมันคือ CD4 ตัวนี้คือ helper T cell แล้วก็หนูมี cell mediate T cell คือ CD8 รู้ไหมว่าทำไมครูอยากให้ดูรูปนี้ เพราะรูปนี้คือรูปที่อธิบายว่าทำไมวัคซีน mRNA ถึงได้มีประสิทธิภาพสูงกว่าวัคซีนแบบอื่น เพราะวัคซีน mRNA มันกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ทั้งสองแบบ คือทั้งแบบ cell mediate และแบบ antibody mediate ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเซลล์เม็ดเลือดขาวมีทำงานสองแบบใหญ่ๆ ที่ควรเข้าใจเหมือนกันคือ 1. จับเชื้อโรคกิน 2. คือสร้างแอนติบอดี วัคซีนที่ประสิทธิภาพไม่สูง อาจจะออกฤทธิ์แค่แบบใดแบบหนึ่ง คือแบบกระตุ้นการจับเชื้อโรคกิน หรือกระตุ้นการสร้างแอนติบอดี โดยส่วนใหญ่คือกระตุ้นการสร้างแอนติบอดี ถ้ากระตุ้นการสร้างแอนติบอดีอย่างเดียว ข้อเสียคือภูมิจะตกลงเร็วมาก แต่วัคซีน mRNA ข้อดีคือมันกระตุ้นได้ทั้งสองทาง พอมัน cell mediate ก็ได้ การจับเชื้อโรคกินก็ยังมีต่อเนื่อง และทุกครั้งที่เซลล์เลือดขาวจับเชื้อโรคกินหนูนึกสภาพหนูกินไก่ มันจะมีกระดูกหนูกินไก่ KFC นึกสภาพตัวเองกินอย่างนั้นนะสมมติตัวเองเป็นเซลล์เลือดขาว เอานึกภาพตัวเองกินไก่ก่อน มีไก่ KFC เราจับน่องมันมา ตายแล้วลูกหนูไปสั่ง delivery เอาเองนะกูไม่รับผิดชอบ แล้วก็เราก็กัดใช่ไหมนะมันก็เหลือแค่กระดูก แล้วเราก็ชูให้แม่ดูตอนเราเด็กๆว่าลูกกินหมดแล้ว นี่กระดูกไก่ท่านั้นแหละที่เซลล์เม็ดเลือดขาวประเภทจับเชื้อโรคกินทำสมมติเป็น phagocyte เอาเชื้อโรคมากิน กินเสร็จแล้วแล้วก็นำเสนอโครงกระดูกที่เหลืออยู่ให้เซลล์อื่นรู้จัก ว่านี่ซากเชื้อโรคฉันกินไปแล้วนะ เขาเรียกการกระทำแบบนั้นว่า antigen presenting การนำเสนอแอนติเจนให้เพื่อนๆได้รับทราบว่านี่คือแอนติเจน สรุปพอทุกคนเห็นอ๋ออีเชื้อโรคอีกระดูกไก่ ทุกคนก็จะระดมกันมาจำว่าอ๋อนี่คือเชื้อโรค เซลล์ที่มีหน้าที่จับเชื้อโรคกินก็จะรู้จักเชื้อโรค เซลล์ที่มีหน้าที่สร้างแอนติบอดีก็จะรู้จักเชื้อโรค ต่างคนต่างก็จำแล้วก็พร้อมที่จะทำงานต่อในแบบของตัวเอง นี่คือข้อดีของวัคซีน mRNA ภูมิจึงอยู่ได้นาน เพราะมันจะมีการสร้างภูมิได้ใหม่ตลอด ค้างอยู่ได้นานกว่าวัคซีนแบบอื่น แต่จริงๆประเด็นของน้องครูแค่อยากให้ดูว่ารูปนี้ควรจะตอบว่าอะไร ควรจะตอบว่า receptor mediated endocytosis รูปนี้สามารถตอบ receptor mediated endocytosis ได้ รูปนี้ไม่กล้าตอบ ตอบได้อย่างมากแค่ endocytosis ครูอ่าน paper ว่าตกลงมันวิธีไหนกันแน่นะคะ อ่านพวกงานวิจัย ทีนี้ paper มันมีอายุของมัน ถ้าเป็น paper ที่ทำมานานแล้วอ่ะ มันก็คืออยู่ในช่วงวิจัยพัฒนาทันไหม เขาก็ลองว่าเป็นลิพิดเฉยๆเป็นยังไง เป็นโปรตีนเฉยๆเป็นยังไง เป็นโพลิเมอร์เป็นยังไง ถ้าเอาลิพิดแล้วแทรกโปรตีนบางชนิดไปเป็นยังไง ครูว่ามันควรจะมีพื้นฐานเป็นลิพิดถ้าที่อ่านดูนะคะ แล้วต้องมีโปรตีนแทรกอยู่บ้างแต่ไม่จำเป็นต้องมาก ก็คือระดับนิดๆหน่อยๆ ให้เยื่อหุ้มเซลล์รู้จัก เอาเข้าไปด้วยวิธี receptor mediate ได้ จะได้มีความจำเพาะเจาะจงว่าจะให้เข้าเซลล์อันไหนได้ เช่นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ต้องมีหน้าที่ present antigen ประเภทกินไก่แล้วโชว์ควรจะเข้าเซลล์แบบนั้นให้ได้ และเซลล์เม็ดเลือดขาวทุกคนจะได้รู้จัก เลยเวลาวะลูก โอเค ของน้องคาบถัดไปเดี๋ยวเราซ้อมทำแบบฝึกหัดเรื่องนี้กันนะ แต่ครูไม่น่าจะออกข้อสอบทันแหละ เดี๋ยวก็ทำกับ quiz ที่ชาวบ้านออกไว้ แต่ครูจะพยายามเลือกอันดีๆ ไว้ให้ม.4 ครูจะค่อนข้างสอนหนูต่างจากพี่นิดนึงนะ คือพี่จะถูกเน้นให้จำอะไรเยอะ เพราะว่าพี่ยังต้องเจอข้อสอบแบบจำกับแบบคิดแบบก้ำกึ่ง ส่วนใหญ่จะจำแต่